และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่แม่อ้อพาเด็กๆทำกันนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคกับแม่อ้อจะมาทำเค้กกล้วยหอม
เก่งมากเลยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เขยเทวดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้แม่อ้อนะคะ แล้วก็น้องข้าวน้องเค้กมาอีกแล้วนะคะ มาช่วยทุกคนทำเมนูอาหารอร่อยๆค่ะ วันนี้เรามาในธีมเสื้อสีเหลือง
วันนี้เรามาทำเค้กกล้วยหอม
ใช่แล้วค่ะเฉลยเลยเหรอ
จะเหลืออะไรก็ได้
เราสามคนนะคะจะมาทำเค้กกล้วยหอมค่ะ แล้วก็วันนี้ก็เอาสูตรมาแบ่งปันทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ ค่ะทุกคนคะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบในการทำเค้กกล้วยหอมของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เรามีอันนี้อะไรคะเด็กๆกล้วยหอมสุกทองนะคะไม่ใช่เลยกล้วยหอมทองสุก
กล้วยหอม
<laughs> วันนี้เราใช้ทั้งหมดสี่ร้อยกรัมนะคะ
ค่ะแล้วฉันไปเลย
ได้ได้เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนว่ามีอะไรบ้าง ตัวต่อมานะคะก็คือแป้งเค้กนะคะ แป้งเค้กเราใช้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ต่อมาค่ะน้ำตาลทรายนะคะ เราใช้หนึ่งร้อยกรัมนะคะทรายขาวนะคะ แล้วก็ทรายแดงนะคะ เป็นน้ำตาลทรายแดงสำหรับทำเบเกอรี่นะคะ ก็หนึ่งร้อยกรัมเหมือนกันค่ะ อันนี้คืออะไรคะเด็กๆรู้ไหม
คืออะไรก็ไม่รู้
อันนี้คือผงฟูนะคะ เราใช้หนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ ต่อมาคือเบกกิ้งโซดานะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำมันนะคะ ใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมนะคะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
แล้วก็ลืมไม่ได้นี่ไง ตัวนี้คืออะไรเอ่ย
เอ๊ะไข่
เอไข่ วันนี้เราใช้ทั้งหมดสามฟองนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาบดนะคะ ในส่วนของกล้วยหอมกันก่อน อ่ะ เราเทลงไป
แล้วเราก็ต้อง
แล้วเอาทีละหน่อยเนาะ เอาทีละนิดเราจะได้บด
ทำไมเราไม่เอาที่มันเยอะๆเลย
แล้วหนูบดได้ไหมล่ะ ทีละเยอะๆเลย
อืมไม่ได้
ใส่หมดเลยก็ได้นะแม่ว่านะ
ไม่ลืมใส่แล้ว
ค่ะ อ่า ใส่ไปเลย ใส่หมดเลย
นี่นะคะชิมก่อนนะ
ค่ะ ว้ายอย่าเพิ่งชิมสิ <laughs> ยังไม่ใส่อะไรเลยจะไปชิมได้ไง กล้วยไม่เป็นไรก็ลวกกล้วย
อร่อยดีนะ
อร่อยดีนะ เดี๋ยวแม่ปั่นให้มันละเอียดนิดนึง
ปั๊บเลยนะ
อ่า นี่ได้แล้วนะคะ ในส่วนของกล้วยหอมนะคะ <laughs> เกือบตก โอเค เดี๋ยวเราพักไว้ก่อน ต่อไปเราจะมาผสมแป้งกันนะคะ
อันนี้เหรอแป้ง
ใช่ อ่ะ
แล้วหนูไปเอาที่ตีแป้งก่อนนะ
เอาต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนผสมของแป้งกันนะคะ เอ้ย เรายังไม่เทแป้งสิ เราต้องตีไข่ก่อน
แม่มะม่วง
<laughs> ไม่ได้ว่าอ่ะ เอาไข่ลงไปทุกคน
หนูอยากตอกเอง
เอามาใส่ อุ้ย
เดี๋ยวเอาไข่ก่อน
นี่ไม่แตก นี่ ใส่ไข่ก่อนเลย อุ้ย
Oh no!
อ่ะ แตกแล้ว
อุ๊ย
โอ้โห โอเค โอเคโอเค
โอเคเอาไปล้างมือก่อนนะ
อ่ะ ไปล้างมือไป ใส่ไข่เข้าไปแล้วนะคะ
เสร็จแล้วแม่
ต่อ มาค่ะ
ไม่เล่นหนูอยากพูดเอง
ต่อไปใส่น้ำตาลทรายขาว
หมดเลยไหม
หมดเลยค่ะ
สอง
โอ
หนูอยากคนเอง
้ อ่ะ อันคน อ่ะ ต่อไปพี่เค้กเอาน้ำตาลทรายแดงใส่ค่ะ
เอาดูมันจะเป็นแบบนี้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะตีอีกทีหนึ่ง ที่ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปด้วยก็จะทำให้มัน
เหมือนโกโก้เลยอ่ะ
ทำให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็สีสวยด้วยนะคะ น้ำตาลทรายแดง แต่ถ้าเราไม่มีจริงๆก็ใช้น้ำตาลทรายขาวอย่างเดียวก็ได้นะคะ
เฮ้ยดู
มันเป็นสีแบบนี้นะคะ
มันเป็นสีน้ำตาล
สีน้ำตาล ก็คือน้ำตาลทรายแดงไงคะ มันจะทำให้สีของกล้วยหอมเค้กกล้วยหอมของเราสีสวย ตีให้น้ำตาลละลาย ระวังนะคะ
อืมลูกนะ
อ่า จ้ะ
หนึ่งจะเทหมดหรือเปล่าไม่หมด
จ้ะ เทหมดเลย ค่อยๆเทนะลูก
โบ
เค้กกล้วยหอมชอบกินเป็นป่ะ
จะ กินแป๊บ
โอเค
แม่เราทำอะไรต่อ
อ่า เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เออ อันนี้
เราเอาที่
น้ำมัน
เราอยากเอาหนูอยากเท
เดี๋ยวหนูค่อยๆเทนะ เดี๋ยวค่ะ ค่อยๆเทนะ นะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็ ค่อยๆตีนะคะ
ค่ะ ใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะเอาแป้งลงไป อ่ะ พี่ข้าวถือ
นี่เรา แป้ง
ใช่ ก็คือแป้งเค้กของเรานะคะ
เทน้อยๆนะแม่
แล้วก็จะ ร่อนแป้งนะคะ อ่า เก่งมาก ทำไง อ่ะ เค้กทำมั่ง อ่ะ
เอ้ย
เค้กเอาอันใหญ่
เอาแม่ไปเอง
อ่า ต่อไปใส่ลงไปได้เลย พวกผงฟู เบกกิ้งโซดา เกลือ ใส่ลงไปได้เลย ให้พี่ข้าวร่อนลงไปเลย อ่ะ พี่ข้าวไม่ต้องเทสิคะ เราร่อนแล้ว คือเราร่อนเอา เศษสิ่งสกปรกแล้วก็อันใหญ่ๆลงไปแล้วก็ร่อน อ่า คนทุกอย่างให้เข้ากัน ว้า เบาๆลูก เบาๆ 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 อ่า พอแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะใช้เครื่องตี เครื่องปั่น เครื่องตีนะคะ เดี๋ยวแม่เปิดเครื่องก่อน ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะปาดขอบนิดนึง นี่ตรงนี้เห็นไหมคะ สมด้วย โอเค ตอนนี้นะคะเราก็ได้ในส่วนของเค้กกล้วยหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่พิมพ์นะคะ แล้วก็เข้าเตาอบกันนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราจะเอาเค้กกล้วยหอมนะคะ มาใส่พิมพ์ แล้วก็จะเอาไปเข้าเตาอบกันนะคะนี่
แล้วเราจะเอาอะไรแล้วเรา
นี่ไงคะตัวรอง เดี๋ยวเราพี่ข้าวนะคะทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ทำเป็นตัวอย่าง ก็คือเราจะเอาถ้วยกระดาษแบบนี้ใส่ลงไปตรงพิมพ์นะคะ ใช่ รองไว้ รองไว้ โอเค
เนี่ย
พี่เค้กก็จะมีถาดหลุมแบบนี้อีกแบบนึงนะคะ ใครมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะ มีเป็นตัวถ้วยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ กระดาษแล้วก็รองแบบนี้นะคะ
ไม่ใช่แม่เก็บไม่ได้แค่นี้ได้
โอเค ครบแล้วนะคะ อ่า โอเค เดี๋ยวคุณแม่จะตักเค้กกล้วยหอมใส่ อ่ะ นี่ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ ตักใส่พิมพ์ได้เลย
เค้กระวังบาดมือนะแม่อยากจับ
ระวังมันบาดมือ
หนูอยาก
อ่ะ พี่เค้กช่วยกันหนึ่งสองสาม
ขา เอาใหม่
หนึ่งสองสาม โอ้ยหกแล้ว ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ในส่วนของเค้กกล้วยหอมแล้วนะคะ พร้อมจะเข้าเตาอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปอบกันนะคะ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าเตาอบเลย
เรือข้าว
สองถาดเลยนะคะ เราใช้ไฟนะคะประมาณ สองร้อย องศานะคะ ก็จะอบประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่ออกมาแล้ว เราจะออกจากเอาออกจากพิมพ์ก่อน แล้วก็เอามาพักให้เย็นบนตะแกรงแบบนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับเค้กกล้วยหอมฝีมือขวัญข้าวแล้วก็น้องเค้กของเราในวันนี
วันนี้
้
วันนี้อันนี้มันคือเละนิดหน่อยนะคะตอนนี้มันสวยๆขึ้นๆนะมันก็จะค่อยๆพองขึ้นมา
หมายถึงตอนที่เราทำตอนแรกมันจะดูเละๆนิดหน่อยอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าพอมันสุกออกมาแล้วมัน
ใช่มันก็ค่อย มันก็ค่อยๆพองพองพองขึ้นมา
ใช่ พอมันสุกออกมาแล้วมันสวยไหม
สวยเด็ก
อ่า เดี๋ยวเราลองชิม อันนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่หน้ามันไม่แตกนะ เพราะว่าอันนี้มันอยู่ถาดข้างล่างนี่ อันนี้ถาดข้างบนเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะเพราะอันนี้อ่ะมันไม่สวยอันนี้มันสวยกว่าเราลอง
เนี่ย อ้าว หนูชอบแบบนี้เหรอ ชอบแบบหน้าไม่แตกเหรอ
เราเราเรามาตกแต่งกันไหม
<laughs> ตกแต่งยังไงอะ
น่าจะ อร่อย
เป็นรสชาติอร่อยนะคะทุกคน นี่
ถ้าอะไร
อืม อ่าฝีมือของนะเดี๋ยว ทุกคนคะนี่คือหน้าตาเค้กเค้กกล้วยหอมของฝีมือเชฟขวัญข้าวนะคะ
อ่ะอันนี้ชิมด้วยอืม
เป็นไงบ้าง รสชาติเป็นไง
อร่อย
ว้าวอร่อยทำอย่างนี้ เยี่ยมและนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่แม่อ้อพาเด็กๆทำกันนะคะนั่นก็คือเค้กกล้วยหอมนะคะลองไปทำกันดูนะคะทุกคนเดี๋ยวจะลงสูตรไว้ให้นะคะเผื่อใครอยากจะเอาไปลองทำกินนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องข้าวน้องเค้กและก็แม่อ้อนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
แต่ อย่าลืมกดไลค์กับกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นี่
บ๊ายบาย
เอา มาตกแต่งให้เค้กหมดกันเถอะ แม่เหรอ หน่อย แต่อันนี้อร่อยมากกว่า
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ